สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปในการสอนตัวโปรแกรม GMOSS นะครับหรือ G-Steel Meeting of Shareholder System นะครับ มาดูว่าตัวโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โมดูลของโปรแกรมมีอยู่ 3 โมดูลด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของ Register หรือในส่วนของลงทะเบียนผู้ถือหุ้นที่อยู่ด้านหน้าห้องประชุมนะครับ ในส่วนที่ 2 คือส่วนของ Controller และ ในการโหวตนะครับ เป็นส่วนที่ใช้ในการควบคุมการเลื่อนการวาระต่างๆ หรือว่าในการประเมินผลโหวตการบันทึกผลโหวตต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นส่วนที่เป็น Presentation ที่ขึ้นโปรเจคเตอร์หรือ เอาไว้ให้ทางกรรมการคณะกรรมการหรือท่านประธานเป็นคนดูนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะอธิบายเฉพาะในส่วนของ Register Module เท่านั้นนะครับ Register Module นะครับ จะสามารถลงทะเบียนด้วย3 type ด้วยกันตอนนี้นะครับ ก็คือตามที่ User ได้ request มานะครับ มีแบบที่ 1 ก็คือมาด้วยตนเอง หรือกรณีที่ผู้ถือหุ้นเนี่ย ถือใบเสร็จของเขาเนี่ยนะครับ มาหรือจะใช้เป็นบัตรประชาชนมาก็ได้นะครับ เดินมาด้วยตนเอง แล้วก็ทำการลงทะเบียนกับเรานะครับ อันที่ 2 ก็คือ เป็นการมอบฉันทะ ก็คือกรณีที่ผู้ถือหุ้น ไม่สามารถที่มาด้วยตนเองได้ ก็จะมอบฉันทะหรือส่งเป็นใบ proxy เนี่ยนะครับ ให้ผู้อื่นมาแทนนะครับ อันที่ 3 มอบฉันทะให้กรรมการอิสระ ก็คือกรณีที่ผู้ถือหุ้นไม่สามารถมาด้วยตนเองได้ แล้วก็ไม่มีคนอื่นมา ก็เลยทำเอกสารส่งให้กรรมการอิสระเป็นผู้ลงคะแนนให้นะครับ ซึ่งในแบบที่ 3 แบบที่ 2 กับแบบที่ 3 นะครับ ผู้ถือหุ้นสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ มอบฉันทะมากี่หุ้นนะครับ มาดูหน้าจอลงทะเบียนกันนะครับ หน้าจอลงทะเบียนเวลาที่เราเปิดโปรแกรมมาปุ๊บเนี่ย ก็จะต้องเข้าไปที่ปุ่ม Register นะครับ แล้วก็เราก็จะมีหน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ ช่อง หลักก็คือตรงช่องนี้นะครับ จะใช้ในการยิงบาร์โค้ด แล้วก็สามารถใช้ในการพิมพ์ค้นหาชื่อได้ด้วย ในกรณีที่ผู้ถือหุ้นไม่ได้นำใบ proxy มา ไม่ได้นำใบ ถือหุ้นมาเนี่ยนะครับ เขาอาจจะใช้บัตรประชาชนมา แล้วเราก็สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อได้นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นรายชื่อข้อมูลผู้ถือหุ้นขึ้นมาจำนวนหุ้นที่มีเท่าไหร่ แล้วก็กดปุ่มมาด้วยตนเอง หรือมอบฉันทะก็ได้นะครับ ส่วนมอบฉันทะให้กรรมการอิสระโดยปกติแล้วเราจะกดเมื่อ การส่งตัวใบ proxy มาก่อนการประชุมประมาณ 1 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวโปรแกรมกันนะครับ เมื่อลงโปรแกรมตัว GMOSS แล้วทาง IT Support นะครับ ก็จะทำการติดตั้งตัวโปรแกรม GMOSS ลงไปในคอมพิวเตอร์ของเครื่องที่ลงทะเบียนหน้างานนะครับ โดยปกติแล้วการประชุมหลังๆเนี่ยมีการลงทะเบียนด้วยกันประมาณ 6 เครื่องนะครับ แต่ละเครื่องก็จะมีโปรแกรมนี้ทุกเครื่องเลยนะครับ การเข้าตัวโปรแกรมทำได้ 2 วิธีก็คือเข้าจากหน้าเดสก์ท็อปเลย ทาง IT Support จะเตรียมตัวโปรแกรมไว้ให้นะครับ เป็นไอคอน สังเกตที่ไอคอน ถ้าเกิดไอคอนตัวนั้นมีเขียนว่า MOSS หรือระบบ GMOSS เฉยๆเนี่ยก็คือของ G-Steel นะครับสำหรับการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท G-Steel ถ้าเป็นบริษัทอื่นๆ เช่นของ GJS นะครับ เขาก็จะสร้างไอคอนไว้ให้ อันนี้เป็น MOSS for GJS นะครับ เราสามารถคลิกดับเบิลคลิกเข้าจากตัวหน้าเดสก์ท็อปเลยก็ได้ หรือจะไปที่ Start All Program แล้วหาคำว่า G-Steel แล้วก็เข้า MOSS นะครับ โปรแกรม GMOSS ก็จะเห็นว่ามี 2 ไอคอนเหมือนกันนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ โปรแกรมก็ทำการติดต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ จะเห็นเมื่อกี้นี่มีหน้าจอดำๆแป๊บหนึ่งอันนั้นคือ ตัวโปรแกรมพยายามค้นหาเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อให้นะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้าจอนี้ปุ๊บ ก็คือการเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่ม Register นะครับ ปุ่มอื่นเป็นสำหรับคนที่อยู่ในห้องกับ Presentation นะครับ เราไม่ต้องสนใจ เราสนใจในส่วนของ ในส่วนการลงทะเบียนหน้างานนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ถ้าเราสามารถขยายหน้าจอให้ใหญ่ได้นะครับ กดปุ่ม Maximize ไปนะครับ ถ้ากรณีที่เรามี ใบเป็นใบ proxy หรือใบผู้ถือหุ้นมา มันจะมีบาร์โค้ดอยู่ข้างบน เราสามารถใช้ปืนบาร์โค้ดเนี่ยนะครับ ยิงไปที่ตัวบาร์โค้ด ซึ่งก็จะมีตัวเลขอยู่ 10 หลักนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมยิงบาร์โค้ดเข้าไปนะครับ อันนี้ตัวอย่างเลข 10 หลักที่ยิงเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ว่าชื่อคนนั้นชื่ออะไรนะครับจำนวนหุ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จำนวนหุ้นที่จะลงทะเบียนคือเท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดเขามาด้วยตนเอง เราจะไม่สามารถแก้ไขจำนวนหุ้นที่ลงทะเบียนได้ ก็คือตามระเบียบการประชุมของบริษัทเนี่ย กำหนดไว้ว่าถ้ามาด้วยตนเอง มีหุ้นเท่าไหร่ต้องลงเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็กรณีที่ยิงบาร์โค้ดนะครับ เราก็ยิงปุ๊บ แล้วเราก็กดคลิกด้วยมาด้วยตนเอง หรือมอบฉันทะก็ได้นะครับ ใช้เมาส์คลิก หรือจะใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับ จะเห็นว่าบนคีย์บอร์ดเราเนี่ยมีปุ่มลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะครับ เราสามารถใช้ปุ่มนั้นเพื่อจะได้เร็วไม่ต้องเอามือมาจับเมาส์อีกเนี่ยนะครับ ก็กดปุ่มซ้ายคือมาด้วยตนเอง ปุ่มขวาคือมอบฉันทะนะครับ หรือกด escape คือยกเลิกนะครับ อันนี้คือกรณีที่ผู้ถือหุ้นเขามี <coughs> ใบที่เป็นบาร์โค้ดมาให้นะครับ ถ้ากรณีผู้ถือหุ้นคนนั้นไม่สามารถที่จะมอบใบอันนั้นมาให้เราได้ เขาก็จะมีเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เราก็สามารถคลิกไปแล้วก็คีย์ได้เลย เช่น ผมจะลงชื่อของชื่อคุณ สมชายไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ มีเพียบเลยนะครับ ระบบก็จะไปค้นหามาให้ว่าสมชายเนี่ยมีใครที่ชื่อสมชายบ้างนะครับ เพียบเลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้เมาส์คลิกเลือก หรือถ้า ด้วยโปรแกรมนี้เขียนขึ้นมาโดยที่ว่าเราสามารถใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มลงมานะครับลูกศรลง แล้วก็ค้นหาชื่อคนที่เราต้องการนะครับ สมมติผมสุ่มเลือกสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ รายชื่อเมื่อกี้ที่ผมเลือกก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันจะเห็นว่ามีสีเหลืองๆขึ้นมา 3 อันก็คือปุ่มซ้ายมาด้วยตนเอง ปุ่มขวามอบฉันทะ หรือจะ escape เพื่อยกเลิกก็ได้นะครับ กรณีนี้ผมสมมติว่าผมให้คนนี้เข้ามาด้วยตนเองนะครับ ผมกดปุ่มลูกศรซ้าย ปรากฏว่าอันนี้ error นะครับ บอกว่ารายการนี้ลงทะเบียนไปแล้ว แสดงว่าคนนี้เข้ามาลงทะเบียนแล้วนะครับ แล้วก็โอเคไปไปเลือกคนอื่นแทนนะครับ แล้วผมก็มาด้วยตนเองนะครับ พอคลิกปุ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะบันทึกไปยังฐานข้อมูล แล้วก็สั่งพิมพ์ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็กดโอเค แล้วก็หยิบตัวใบเอกสารที่ออกจากตัวปรินเตอร์นะครับ หน้าตาของเอกสารที่อยู่ที่ปรินเตอร์นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นใบลงทะเบียนโทษทีครับ เป็นใบที่ใช้ในการโหวตนะครับ โดยที่เราก็แค่ส่งใบนี้ให้เขา จะพอเขาทำการประชุมเขาทำการโหวตว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงนะครับ โดยที่จะมีบาร์โค้ดมาให้ด้วย แล้วก็เขาต้องเซ็นชื่อนะครับ แต่หน้าที่ของเราก็คือเราหยิบใบตัวนี้มาจากเครื่องปรินเตอร์ พร้อมกับใบ ที่จะใช้ในการไปขอของขวัญหรือว่าแล้วแต่การประชุมนั้นว่าจะเป็นขนมเป็นของที่ระลึกหรืออะไรก็ตามมันจะเป็นคูปองมาให้นะครับ เราก็เซ็นชื่อที่คูปองนะครับ แล้วก็แนบกับเอกสารตัวนี้ให้เขานะครับ และให้เขาเซ็นชื่อที่ในใบลงทะเบียนนะครับ เราจะมีกระดาษวางเอาไว้ทุกเครื่อง แล้วก็เราต้องแจ้งเขาว่าจำนวนหุ้นของคุณมีอยู่เท่าไหร่ เช่นคนนี้บอกว่ามี 230,000 หุ้น แล้วก็ให้เขาเขียนลงไปนะครับว่าเขามี 230,000 หุ้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อกี้นี้เราเป็นการลงทะเบียนแบบมาด้วยตนเองนะครับ จะเห็นว่าไม่ยากก็คือก็แค่พิมพ์ชื่อหรือยิงบาร์โค้ดแล้วก็กดปุ่มมาด้วยตนเอง หรือใช้ลูกศรซ้ายก็ได้นะครับว่ามาด้วยตนเอง ทีนี้ถ้าเกิดเขาเป็นมอบฉันทะมานะครับ พอมอบฉันทะมาเนี่ยเขาจะมีเอกสารที่เรียกว่าเป็นเอกสารมอบฉันทะนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เอกสารมอบฉันทะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะบอกว่า เป็นใครนะครับ แล้วก็ถือหุ้นทั้งหมดเท่าไหร่กี่หุ้นนะครับ ออกเสียงได้กี่หุ้นนะครับ สมมติเขามี 100,000 หุ้น ออกเสียงได้ 100,000 หุ้นนะครับ แล้วเขาขอมอบฉันทะเนี่ยให้ใครนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่า ต้องการทำการลงคะแนนเสียง อันนี้คือแบบที่1นะครับ ทีนี้มาดูแบบอื่นบ้างนะครับ แบบในการ มอบฉันทะจะมีด้วยกัน3แบบนะครับ อันนี้แบบก อันนี้แบบที่แบบขอนะครับ แบบที่2 ก็จะบอกว่า เขาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเขาคือใคร เขาเป็นผู้ถือหุ้นของ G-Steel เนี่ยจำนวนกี่หุ้น และมอบฉันทะให้ใครนะครับ จากนั้นก็จะมีบอกว่าอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย อันนี้เขาสามารถติ๊กมาเองได้เลยนะครับ แล้วก็มีแบบที่3นะครับ ก็จะเป็นบอกว่า ผู้ถือหุ้นของใคร นะครับ หุ้นของเขาเท่าไหร่ ออกเสียงได้เท่าไหร่นะครับ แล้วที่สำคัญคือถ้าเป็นแบบที่3 ให้ระวังไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีบอกว่ามอบฉันทะบางส่วนนะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเปิดมาหน้าที่2ปุ๊บ แล้วเจอว่ามอบฉันทะบางส่วน เราต้องไปคีย์แค่จำนวนหุ้นที่เขามอบฉันทะมา ถ้าเขามีแสนหุ้น มอบมาแค่ 80,000 หุ้น เราต้องพิมพ์แค่ 80,000 นะครับ ทีนี้มาดูที่โปรแกรมทำยังไงกันบ้างนะครับ เวลาเข้าโปรแกรมมา เราก็พิมพ์หาชื่อคนนั้นนะครับ เช่นเมื่อกี้สมชายนะครับ สมมติสมชายคนนี้เขามีอยู่ 60,000 หุ้นนะครับ แล้วเขามอบฉันทะนะครับ กดมอบฉันทะ จะเห็นว่าโปรแกรมจะขึ้นมาถามเลยว่าข้อที่1 กฎหมายตรวจหรือยัง ข้อที่2 มีเท่าไหร่มอบเท่าไหร่ ข้อที่3 บัตรประชาชนผู้รับมอบ และข้อที่4 ต้องเก็บเอกสารลงกล่องนะครับ มาเริ่มจากข้อที่1 อันแรกเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นกันเอกสารเมื่อกี้นี้นะครับ จะต้องมีการลงชื่อหรือการสแตมป์มาจากทางฝ่ายกฎหมาย เราจะมีโต๊ะทางด้านกฎหมายนะครับ คอยตรวจสอบเอกสารให้ จากนั้นถ้าเราเขาตรวจแล้วเราก็ค่อยมาดูข้อที่2 กรณีที่เขาไม่ตรวจเราจะต้องกลับไปให้เขาโต๊ะที่เขาตรวจกฎหมายก่อนนะครับ ทีนี้ มาอันนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่ามันมีข้อหนึ่งที่บอกว่ามอบบางส่วน ตรงนี้ต้องระวังให้ดี อย่างเช่น คนนี้เขาเกิดเขียนมาว่าเขามีอยู่ 60,000 หุ้นนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขามอบฉันทะบางส่วนมา สมมติเขามอบมาแค่ 30,000 หุ้นนะครับ เราต้องพิมพ์ตรงนี้ว่า 30,000 หุ้น นะครับ แล้วก็พิมพ์บัตรประชาชนผู้รับมอบนะครับ กรณีที่คนเยอะๆตรงนี้ แล้วงานมันเร่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ อันนี้ขอให้ดูหน้างานอีกทีหนึ่งต้องถามทาง ผู้ดูแลในการประชุมนะครับ ว่าเขาต้องการเก็บ record ของบัตรประชาชนหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผ่านมาไม่มีการเก็บนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องคีย์ก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็ blank ไว้ แล้วก็อันที่ 4 เก็บเอกสารทั้งหมดลงกล่องนะครับ แล้วก็เราก็ยืนยันความถูกต้อง นะครับ พอดีว่าคนนี้ลงทะเบียนไปอีกแล้วนะครับ ระบบก็จะฟ้องเหมือนกันว่าลงทะเบียนไปแล้ว เราก็หาคนอื่นแทนนะครับ สมมติคนนี้ลงทะเบียนไปแค่ 100,000 มอบมาแค่ 100,000 หุ้นนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกแล้วก็สั่งพิมพ์ไปนะครับ พอเราบันทึกไปเรื่อยๆ สังเกตตรงด้านล่างรายการลงทะเบียนนะครับ เราบันทึกมาเมื่อกี้นี้มีนายสมชายวรกิจเจริญผล ลงทะเบียนไป 15 ล้านหุ้นนะครับ แล้วคนที่ 2 เมื่อกี้นี้มอบฉันทะจะสังเกตว่าสีของมอบฉันทะและมาด้วยตนเองเนี่ยจะคนละสีกันนะครับ มอบฉันทะจะเป็นสีเขียว มาด้วยตนเองจะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วถ้าเกิดมอบฉันทะคนนั้น มอบมาแค่บางส่วนก็จะโชว์เฉพาะบางส่วน เมื่อกี้นี้เขามีอยู่ 300,000 หุ้น แต่เรา มอบฉันทะมาแค่ 100,000 หุ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ในส่วนของการลงทะเบียนก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้การลงทะเบียนแล้วเกิดมีปัญหาเกิดอะไรไม่ได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกรณีที่เครื่องปริ้นติดขัดนะครับ สมมตินายสมชายคนนี้นะครับ เราสั่งปริ้นเมื่อกี้สั่งลงทะเบียนปุ๊บ ระบบมันจะปริ้นมาให้นะครับ ถ้าเครื่องปริ้นติดขัดกระดาษหมด หรือกระดาษขาดหรือสีเลอะ เราต้องการจะปริ้นใหม่นะครับ ก็แค่คลิกหาชื่อคนนั้นนะครับ ถ้ากรณีที่ลงทะเบียนมาหลายหลายคนมีเป็นร้อยๆคนหาไม่เจอ เราก็พิมพ์ค้นหานี้ก็ได้นะครับว่า สมชาย แล้วกดปุ่มค้นหานะครับ มันก็จะวิ่งไปหาคนชื่อสมชายนะครับ หรือจะดูมีสมชายหลายคนก็กดปุ่ม Find Next ไปเรื่อยๆได้นะครับ ถ้าเกิดอันนี้ก็คือคนสุดท้ายละจะขึ้นว่า end of data to search นะครับ สมมติผมจะ reprint คนนี้ใหม่นะครับ ผมก็คลิกชื่อคนนี้แล้วก็สั่งปุ่ม reprint โปรแกรมก็จะสั่งปริ้นไปให้ทันทีนะครับ กรณีที่ 2 นะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ไปแล้ว ลงทะเบียนไปแล้ว แล้วเกิดการผิดพลาดนะครับ เช่นเมื่อกี้เราดูผิดว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เขามอบมาแค่ 10,000 หุ้น แต่เราพิมพ์ไปตั้ง 100,000 หุ้นนะครับ ก่อนที่จะแก้ไขใดๆก็ตามนะครับ ให้สังเกตช่องนี้ครับ อันนี้จะบอกว่ามีการล็อกของ ผู้นั้นหรือยังนะครับ ของรายชื่อคนที่ลงทะเบียนไปหรือยัง การล็อกหมายความว่าอย่างไรนะครับ คือเมื่อเราลงทะเบียนไปแล้วที่หน้างาน ตัวระบบจะดึงข้อมูลของคนอย่างเช่นคุณสมชายคนนี้นะครับ จะดึงเข้าไปไว้ในห้องประชุม และกรรมการจะทำการขานเพื่อบอกว่าคนนี้ได้เข้าประชุมแล้วหรือจำนวนผู้เข้าประชุมถูกรวมไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขใด ๆ ได้อีก เพราะถือว่าเขาได้เข้าไปนั่งในห้องประชุมแล้วนะครับ แต่ถ้าเขายังอยู่ข้างนอกยังไม่เดินเข้าห้องประชุมนะครับ ในระบบจะอนุญาตให้แก้ไขได้ไม่เกิน 10 นาที หลังจากที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ หมายความว่าหลังจากลงทะเบียนไปแล้วเวลา 13.40 พอ 13.50 ปุ๊บ ระบบจะล็อกทันทีเลย ไม่ให้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขแก้ไขยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยดูก่อนว่าล็อกไม่ถูกล็อกนะ ถ้าถูกล็อกนี่แก้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม edit นะครับ สมมติจำนวนหุ้นที่เราลงไปผิดนะครับ ก็ลบไปนะครับ เหลือแค่10,000 หุ้นนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเหลือแค่ 10,000 หุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลงผิดคนเลย เช่นเราจะลงสมชายแต่นามสกุลอื่น แล้วเราลงผิด มีวิธีเดียวนะครับ ก็คือต้องลบคนนี้ออกซะนะครับ ระบบก็จะลบออกให้นะครับ แล้วเราก็ไปหาสมชายคนที่ถูกต้องมาใหม่นะครับ สมมติคนนี้มอบมา 100,000 หุ้นนะครับ ก็จะเป็นชื่อสมชายที่ถูกต้องคนใหม่เข้ามานะครับ ทีนี้ถัดมากรณีที่ 3 นะครับ เมื่อกี้นี้เรามีการลบไปแล้ว มีการรีพิมพ์ไปแล้ว มีการแก้ไขและการลบไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือกรณีที่เราจะช่วยเพื่อน สมมติเพื่อนข้างๆ ตอนนี้เรามีคอม อยู่หลายเครื่องใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนข้างๆเกิดติดขัดขึ้นมาไม่สามารถปริ้นได้นะครับ เราสามารถคลิกปุ่ม Show All Computers นะครับ มันจะโชว์รายการของทุกคนจากทุกเครื่องนะครับ มากวาดเอาไว้ให้เราเลย จะเห็นว่าจะมีรายการจาก ด้วยคนอื่นเนี่ยเข้ามาด้วย เราสามารถ คลิกหาชื่อเช่นเราจะหา ปัทมาเป็นต้นนะครับ เราก็ค้นหานะครับ เราก็สั่งรีพินได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เราช่วยเพื่อนนะครับ ในส่วนของ กรณีที่เราทำผิดอย่างอื่นๆ เช่น เราต้องการจะเปลี่ยนประเภทการมอบฉันทะเป็นมาด้วยตนเอง หรือมาด้วยตนเองเป็นมอบฉันทะนะครับ ในกรณีต่างๆตรงนี้ให้แนะนำว่าเป็นการลบนะครับ ก็คือคลิกหาชื่อคนนั้นแล้วก็ edit นะครับ แล้วก็ลบการลงทะเบียนนะครับ โอเค ในส่วนของการลงทะเบียน โดยคร่าวๆก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ